ตอนนี้พี่สดาอยู่ที่บาร์อะไรเอ่ย
อะไร
Fisherman นะคะ
เขาชื่ออะไรชาวเว่นเหรอ Fisherman
Fisherman's Tavern นะคะ
Tavern
เป็นไงบ้างคะกำลังสั่งอะไรคะย่า
โอ้บรรยากาศแล้วก็เย็นฉ่ำไปทั้งตัวเลยค่ะ สุดยอด
ตอนนี้ก็แช่อยู่ใน pool bar นะคะ pool bar ของแท้ แล้วก็อยู่กับพี่วินด้วย
อ่ะบิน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 อ่ะ
มาดูกันดีกว่าว่าข้างหลังมันเจ๋งขนาดไหน
เจ๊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 
เย้ โหเครื่องเล่นแบบเยอะมากๆเลยนะ เราอยู่กันที่
วนนาวารีเอ่อหัวหินค่ะ
<laughs> vana nava หัวหินนะคะ
สวนน้ำระดับโลกนะคะ
ส่วนน้ำนี้ วันนี้เปิดถึงกี่โมงคะ
วันนี้เปิดถึงสามทุ่มวันนี้คนเยอะมากเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าใครมีเวลาว่างนะครับ
ใช่
ไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องรอวันหยุด วันจันทร์ถึงศุกร์เขาก็เปิดเนาะแต่ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าปิดหกโมงเย็นนะครับ
อ่า ค่ะ เอามาเอามาอ่าถ่ายให้หน่อยค่ะ ปอเช่นะคะ ตอนนี้ก็แบบว่ามีความสุขมากๆเลย ไม่ต้องรอให้ได้รายได้เป็นแสนเป็นล้านเราก็มีชีวิตดีๆ
เย
ได้แบบนี้
้
หาที่อื่นไม่ได้แล้วนอกจาก
ไม่ได้อีกแล้ว มีรายได้เป็นแสน
เวิล ด์
Worldventures
เอาใหม่หาชีวิตแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้อีกแล้ว
นอกจาก
นอกจาก
เวิลด์
World Venture.